ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที สรุปประชุม FOMC Bitcoin ขึ้นจริงหรือหลอกระวังข่าวแรง วันนี้ให้ดี คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด ไหนเมื่อวานใครดูไลฟ์เติ้ลบ้างครับ ผมมีการ short เอ่อบูชายัญ สุดท้ายก็โดน stop loss กลับจุด save แล้วนะ ใครที่เข้า short ตามแผนในไลฟ์โดดออกก่อนเนาะ ซึ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยคนพบว่าในรายงานการประชุมเนี่ยเฟดส่วนใหญ่ยังเห็นชอบขึ้นดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และเน้นย้ำว่าเป้าหมายการลดเงินเฟ้อจะต้องต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ จะเลยทำให้คริปโตเนี่ยเขียวขึ้นมาเล็กน้อยและหลายตัวไม่เล็กเลยนะครับ To the moon เขียวกันกระจุยกระจายเลยนะ แต่ยังไงก็ตามเราต้องดูตามทรงกราฟโครงสร้างราคาเป็นหลักว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ในด้านของข่าววันนี้สิ่งที่จะต้องกังวล จริงๆไม่ต้องกังวลหรอกนะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังดีกว่าใช้คำนี้ ช่วงไหน สองทุ่มครึ่งจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐ ซึ่งถ้าเกิดตัวเลข จี ดี พี เพิ่มขึ้น แปลว่าอะไรอ่ะไปดูกันครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลข จี ดี พี สูงกว่าที่คาดแปลว่าเป็นผลดีต่อตลาดดอลลาร์ ไม่ได้เป็นผลดีต่อตลาดคริปโต ช่วง สองทุ่มครึ่งวันนี้ใครเทรดสั้นเนี่ยอาจจะระมัดระวังกันหน่อย ความผันผวนมาแน่นอน อย่างเช่น ช่วงที่ตีสองที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยนะ เห็นชัดเลยว่า โอ้โห ถ้าเราเปิด short ข้างล่างนี้นะ อุ้ย เนี่ย บิตคอยน์มันขึ้นไป retest แล้วเตรียมลงต่อ เปิด short ข้างล่างนี้เลย ประกาศข่าวปุ๊บ to the moon กลับบ้านเก่าทันทีนะ ดังนั้นช่วง สองทุ่มครึ่งวันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในการเทรดกันหน่อย ใครเล่นสั้น stop loss ใกล้ เราระวังกันให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เข้าไปสู่การวิเคราะห์กราฟมาโปรโมทกิจกรรมที่อยู่ในช่องเราสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมจากทาง Bybit สมัครใหม่แจกโบนัสเทรด แปดสิบ ดอลลาร์ ทำไม่ง่ายครับ เพียงแค่สมัครผ่านลิงก์ของเติ้ลลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปนี้ครับ สมัครเสร็จแล้วเนาะก็ไปทำนี่เลย เข้าร่วมกิจกรรมกดลิงก์ตรงนี้มาเข้าร่วมกิจกรรม เค วาย ซี นะครับ ฝากเงิน ห้าสิบ ดอลลาร์ รับโบนัสเทรด ห้าสิบ เทรดครบ ห้าหมื่น เนี่ย เติ้ลก็แนะนำว่าให้ไปเทรดฟิวเจอร์นะครับ สมมติทุนคุณ หนึ่งร้อย เลเวลเลท ห้าสิบ เปิดปิด ห้า ครั้งก็ครบ ห้าหมื่น แล้ว ง่ายมากครับ ถ้าทำครบนี้จะได้รับโบนัสเทรด แปดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งจะได้รับหลังกิจกรรมจบ ก็ช่วงตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ มีนา เราสามารถมากดรับที่ Reward Hub ในส่วนของแอปพลิเคชัน Bybit ได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ Bitget มีการ list เหรียญที่มาทันท่วงทีมากเลยนะ มีข่าวในส่วนของเอ่อฮ่องกงเปิดให้รายย่อยเทรดคริปโตได้แล้ว เหรียญธีมจีนธีมคริปโตก็ดีดขึ้นมาสูงสุด ร้ ร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย แต่เอาจริงๆครับ ถ้าซื้อตอนนี้อาจจะติดดอยด้วยซ้ำไป ใครจะไปเล่นเหรียญเหล่านั้นก็รอเขาย่อก่อนนะ ยังไม่ใช่จุดซื้อ ส่วนใครอยากซื้อเหรียญพวกนี้เข้าพอร์ตหรือพร้อมที่จะติดดอย สามารถสมัครลิงก์ Bitget นะครับ ผ่านลิงก์ของเติ้ลลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้เลยอ่ะไปสู่การวิเคราะห์กราฟกันดีกว่าครับ Bitcoin อัปเดตกันหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนหน้านี้เรามอง Bitcoin เป็นแบบไหน เรามอง Bitcoin ว่าอุ้ยตรงเนี้ยเรามองเป็นส่วนของสามเหลี่ยมใช่ปะแต่เรามองเป็นส่วนของสามเหลี่ยมที่ด้านบนเนี่ยไม่ไม่เบรกไปเลย สองหมื่นห้าพันสามร้อย ขึ้นไปแล้วร่วงตลอดนะ แล้วในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราดูใน time frame เล็กเห็นชัดเลยครับ ว่ามันทำ lower low แล้วเห็นไหม เห็นชัดเลยว่าตอนนี้ทำ lower low แล้ว นั่นแปลว่าอะไร ถ้าเกิดเราดูตามตามโครงสร้างราคาใน time frame เล็กๆเราอาจจะมองได้ไหมว่าจุดตรงเนี้ยที่เขาเบรกลงไปเนี่ยอ่าที่เขาเบรกลงมาอาจจะ rebound แล้วลงต่อได้ไหม ก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็เกิดขึ้นได้ โดยใครที่ยัง bias หน้า short อยู่นะ ใครที่ bias หน้า short อยู่ หากมันทะลุ สองห้าสามร้อย คุณต้องโดดนะ เพราะเขาเตรียมที่จะไปที่จะไปต่อแล้ว ใครมองหน้า long เปิดหน้า long ไว้ตอน โอ้โห เทรดเก่งมาก เที่ยงคืนเปิด long run trend ขึ้นมาได้กำไร stop loss ที่ low นี้เลยครับ สองหมื่นสามพันหกร้อย เนาะ stop loss แค่นี้ ฝั่ง short ฝั่ง long ตอนนี้ผมเชื่ออย่างยิ่งเลย มันมีคนมองทั้งสองฝั่ง แล้วนะตอนนี้เราคงยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ครับว่ามันจะไปในฝั่งไหน แต่สำหรับผม ผมคุยไปตั้งแต่ไลฟ์เมื่อ เมื่อวานแล้วเนาะว่าผมมองลงนะ ผมมองลง มองลงทำไมล่ะ ทำไมถึงมองลง อุ้ย ก็นี่ไง กราฟ day เนี่ยมี bearish divergence เนาะ เนี่ยขัดแย้งกันละ bearish divergence กราฟ สี่ ชั่วโมงเนี่ย bearish divergence ก็มาแล้ว แท่งเทียนกลับตัวที่ด้านบนก็มาแล้ว สี่ ชั่วโมง ชั่วโมงก็มีเหมือนกัน คือมันมันมาทุกทุกอย่างแล้ว พร้อมที่จะลง ผมเลย bias ว่ามันจะลง แต่แน่นอนครับ ถึงเติ้ลมองว่าลง ตลาดอาจจะขึ้นก็ได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเทรดหน้าไหน สิ่งที่คุณต้องมีคือการที่คุณตั้งจุดยอมแพ้ แล้วทำตามแผนของคุณไป คุณจะได้ไม่เครียดนะครับ นั้นวันนี้เนี่ยเรายังคงไม่เห็นชัดเจนนะแล้วกันว่ามันจะไปในด้านไหน แต่ถ้าถามผม ผมมองว่าแช่งให้ลง <laughs> ถ้าเป็นผมนะ ผมแช่งให้มันลงนะครับ อ้าว เดี๋ยวรอดูกันต่อนะว่าหลังจากที่ rebound ขึ้นมาตรงนี้จะร่วงต่อไหม หรือตรงเนี้ยเป็นการ false break เป็นการ false break เดี๋ยวกลับขึ้นไปเล่นอยู่ใน channel เดิม แล้วเบรกสองห้าสามร้อยเพื่อที่จะไปต่อ มีโอกาสเกิดขึ้นอยู่นะครับ ดังนั้นใครที่แบบโอ้ยจะเทรดหน้าไหนดี จะ short ก็กลัวเสี่ยง จะ long ก็กลัวเสี่ยง อย่าเพิ่งทำอะไร เราอย่าเพิ่งทำอะไร จังหวะที่ง่ายมันมีเสมอครับ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันกังวล มันไม่มั่นใจ คุณไปฟังกี่สิบช่องอ่ะ ก็จะมีอยู่สอง choice อ่ะช่วงนี้เทรดเลยครับ หน้านี้นะ long ได้เปรียบ short ได้เปรียบ สอง ทับมือเถอะครับ มันยังไม่ไม่ชัวร์ มันจะมีแค่นี้ <laughs> จะมีแค่นี้ครับ เออ ดังนั้นก็ก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะวางแผนยังไง แต่สำหรับเติ้ลเติ้ลมองลงนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะ rebound เพื่อลงต่อจริงไหม แล้วถ้าเกิดเราดูในภาพเล็กตรงนี้นะ ใน bias ของการมองลงนะ ใน bias ของการมองลง เราจะเห็นว่า เอ๊ะ ไอ้ Bitcoin เนี่ย มันดีดขึ้นมาชนแนวต้านเปล่าวะ เนี่ย มันดีดขึ้นมาชนแนวต้านแล้วเกิดแท่งเทียน rejection หรือเปล่า เออ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ และในภาพหนึ่งชั่วโมงครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า อ่า ณ ตอนนี้ในภาพหนึ่งชั่วโมงอ่ะเป็นยังไง อันนี้คือ high เดิมของเขาเนาะ high เดิม เกิดอะไรขึ้น เกิดสิ่งที่เรียกว่า hidden bearish divergence ในภาพหนึ่งชั่วโมงนะ เกิด hidden bearish divergence มาละ เห็นไหม ราคาลงแต่ อาร์ เอส ไอ สูงขึ้น เกิดความขัดแย้งกันเนาะ อันนี้จะเป็น hidden bearish divergence นั่นแปลว่าใครที่มองลงเนี่ย แบบเติ้ลอาจจะมองได้ไหม โอ้นี่ไง hidden bear มาแล้ว เอ่อ แท่งเทียน rejection มาแล้ว อาจจะเปิด short ตรงนี้แล้ว stop loss สองหมื่นห้าพันสามร้อย ก็ได้ แต่ยังไม่ชัวร์นะ อันนี้ลองดูครับ ไปจบดีกว่านะครับ Bitcoin ให้รออีกสักวันสองวัน ผมว่ากราฟน่าจะเฉลยแล้วว่าจะออกไปหน้าไหน แต่สำหรับเติ้ลที่ผม bias ว่าทำไมมันถึงจะลง เพราะเติ้ลได้เห็น lower low แล้ว เติ้ลเลย bias ว่ามันจะลง แต่ถ้ามันไม่ลงก็ให้ปล่อยไปตามตลาดเนาะ นี่คือแผนของตัว Bitcoin กลับมาที่ Ethereum Ethereum เหมือนกันเลยครับ แม่ Ethereum เนี่ยกลับมาอยู่ในสามเหลี่ยมอีกหนึ่งครั้งเนาะ แล้วมาชนแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เกิดแท่งเทียน rejection และบอกเหมือนเดิม และบอกเหมือน Bitcoin เลยว่า Ethereum ทำ lower low เรียบร้อยแล้วนะ ทำ lower low เรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อไหม ใครเปิด short stop loss ที่นี่เลย หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะ ถ้าดีดเกิน หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ยอมทุกกรณีเพราะกราฟเตรียมจะไปต่อ อ่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอายังไง แต่ผมแช่งให้อยากให้มันลงแล้วกัน <laughs> เออ อยากให้มันลง อยากได้ของถูกนะครับ ซึ่งถ้า Ethereum เนี่ยมันลงจริงนะ ถ้ามันไม่เบรกหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือถ้ามันไม่กลับมาเล่นในโซนสามเหลี่ยมตรงนี้ใหม่ โน่เลยครับ พันห้าร้อย รออยู่ <laughs> พันห้าร้อย รออยู่นะ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร จริงๆในวันนี้อย่างตัวที่โอ้โหขึ้นไปแรง เริ่มย่อ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอย่างไงดี แต่ใครที่ run trend เล่นสั้นมา หลายคนเล่นภาพเล็กจะเห็นว่า โอ้ยนี่ไง ขึ้นไป high low ขึ้นไปทำ higher high อ่ะ ปกติมันอาจจะย่อลงมาแบบนี้นะไหม อ่ะ อันนี้คือ bias ในฝั่ง Long นะทั้ง Bitcoin ทั้ง Ethereum เลย เฮ้ยรอรอย่อลงมาตรงเนี้ย แล้วฉันก็เทรดขึ้นไป โดยฉันจะมี stop loss ที่ low ล่าสุด อ่ะอันนี้คือคือเข้าเนาะ buy ไป แล้วก็ stop loss ข้างล่างนี้อ่ะเล่นอย่างเงี้ยได้นะ ได้นะ ถ้าเกิดคุณ bias ขึ้น แต่ผม bias ลงไงผมก็เลยไม่ซื้อไอเดียนี้ ผมแค่นำเสนอว่า อ๋อ เฮ้ย ตอนนี้เติ้ลยังไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจก็บอกไม่มั่นใจ มันมองขึ้นก็ได้ มันมองลงก็ได้อุ้ยมองลงทำ lower low มองขึ้นในภาพเล็กก็เกิด higher high แล้วเล่นสั้นพอได้อยู่ อ่ะ ใช่ไหม ก็ได้เรื่อยๆนะครับ <laughs> อ่ะณตอนนี้ก็รอดูต่อว่าจะเอาอย่างไง แต่เอาจริงๆ ถามผม วันนี้ไม่ควรเทรด <laughs> ถ้าถามผมนะ วันนี้ไม่ควรเทรดทำไมล่ะอุ้ยก็ จี ดี พี อะข่าวแรงอะมันจะมาจ่ออยู่ช่วงเย็นแล้วถ้าจะเล่นสั้นเช้าเนี้ยผมว่าอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ นี่คือมุมมองของตัว Ethereum เนาะถ้ามันเบรกขึ้นไปต่อเนี่ย คือเดี๋ยวมันจะต้องกลับขึ้นมาเล่นในโซนสามเหลี่ยมแล้วเบรกขึ้นไป ส่วนใครมอง short ครับ เปิด short อยู่ stop loss หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หลุดนี้ยอมแพ้ทุกกรณี ถ้าเรา bias ลงกัน เราก็จะสังเกตเห็นเหมือน Bitcoin มี Hidden Bear Divergence นะครับ มีในส่วนของ lower low โอ้สัญญาณลงเนี่ยมาเพียบเลยนะครับ มี rejection ที่แนวต้าน เออ จะลงหรือเปล่าว่าไม่แน่ใจ ถ้าลงก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นี่คือมุมมองของตัว Ethereum เห็นไหมคล้ายกันเลย คล้ายกันเลย แต่ตัวที่ไม่คล้ายกันจะเกิดต่อจากนี้ครับ โซ มา มาขายกาวโซกัน <laughs> อ่ะ โซเป็นตัวหนึ่งที่แปลกประหลาดครับ พูดตรงๆว่าแปลกประหลาดคือ เออเขาหลุด low เขาหลุด low ในภาพ day นะ หลุด low ในภาพ day แต่ rebound กลับขึ้นมาได้แรงมากจนทำ higher high แล้วนะครับ ดังนั้นตัวของโซเติ้ลมองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อนะ แล้วผมเคยนำเสนอและมีการเข้าซื้อโซไว้ในช่วง ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ stop loss ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ตอนนี้ยังสวยอยู่นะ ยังสวยอยู่ มีการหย่อลงมาที่ high เดิมนะครับ แล้วเตรียมที่จะดีดตัวขึ้นไป หากเรามองในภาพ time frame เล็กตอนนี้เอาจริงๆ ยังยังไม่เห็นนะว่ามันจะขึ้นเพราะอะไร มันลงมา sideway แล้วดีดกลับตัวขึ้นไป ดังนั้นถ้าถามผมว่า เอ๊ะ จะซื้อแล้วเล่นตามเทรนด์ตรงเนี้ยไปได้เลยไหม อืม ตอนนี้ยังยังลังเลอยู่แล้วกัน ถ้าเกิดเป็นผมแบบเป็นคนที่ตกรถมา แล้วอยากเล่นน่ะ อืม อาจจะเล่น breakout ได้ไหม ซื้อราคาเนี้ย แล้วเราก็มา stop loss กันที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง เอ้ย ก็ยังโอเคนะ ไปขายเหนือ ยี่สิบเจ็ด หรือเป้าเกาๆของผมอ่ะ สามสิบเจ็ด เลย ก็โอเคครับ ตอนนี้โซยังถือว่ายังเป็น up trend ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมย่อลงมาที่เส้น อี เอ็ม เอ แล้วไปต่อเลย ยังไงโซเนี่ย เอ่อ ต้นอาจจะโฟกัสหน้า long มากกว่านะครับ แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นมันจะมีบางเหรียญที่ย่อมาแล้วมันแข็งกว่าตลาด คือ เฮ้ย วิเคราะห์ Ethereum วิเคราะห์ Bitcoin โอ้โห ทรงมันทำ lower low หมดเลย ไอโซหรือเหรียญ altcoin อื่นๆประเภทเนี่ยแม่งแข็งกว่าตลาดว่ะ พวกเนี้ย น่าสนใจลองหาดูแล้วกันมีหลายตัวมากที่เติ้ลเห็นนะโซใครอยากเล่นลองดูครับเป้า ยี่สิบเจ็ด เป้า สามสิบเจ็ด นะตรงนี้ยังน่าสนใจอยู่นะครับเพราะยังยก high ยก low เป็น uptrend อยู่ด้วยนะซึ่งเติ้ลก็มีติดพอร์ตไว้นะครับซึ่งให้ในทีมแข่ง OKX มานานแล้วนะใครที่ถืออยู่ยินดีด้วยนะครับแล้วใครอยากได้โพยแบบเนี้ยแบบโอ้โหรวดเร็วทันใจแบบคุ้มเสี่ยง ไปสมัคร OKX นะครับแล้วจะมีทีมแข่งมีกลุ่ม OKX เฉพาะให้แล้วจะมีการบ้านให้บ่อยๆในกลุ่มนั้นเนาะต่อมา โอ พี เป็นอีกอ่าหนึ่งตัวที่ ไม่พูดไม่ได้นะครับโอ้โห ข่าวออกปุ๊บนะมันดีดกระจุยกระจายเลยนะครับ โอ พี ข่าวออกปุ๊บดีดแบบโอ้โหน่าเกลียดมากครับพูดตรงๆ โอ พี นี่ดีดน่าเกลียดมากนะซึ่งอ่ะโอเคเรามองมานานอยู่แล้วว่า โอ พี น่าจะไปต่อจากที่ภาพ time frame ใหญ่เกิด Hidden Bullish Divergence เนาะแล้วเรา bias ต่อว่าเฮ้ยตอนเนี้ย ไอ โอ พี เนี่ย โอ พี ตรงเนี้ยมันทำ higher high เนี่ย โอ พี ตอนเนี้ยมันทำ higher high มาก็เลยมองว่าเออน่าสนใจนะจังหวะที่มันย่อลงไปด้านล่างเนี่ยอาจจะมีจังหวะเล่นไหมพอมันย่อลงมาตรงนี้ครับอ่าพักตัวลงมาเป็นสามเหลี่ยมแล้วโดนเทลงมาลงมาถึงแนวรับ สองจุดสามห้า ตรงนี้เราอาจจะมองแบบนี้ อ่ะลงมาที่ สองจุดสามห้า แล้วคุณดูจุดเบรกโอ้โหเบรกแปดเบรกผมถามจริงใครเข้าทันผมก็เข้าไม่ทันครับถ้ามันจะเบรกแรงขนาดนี้นะเข้าไม่ทันหรอกเออดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราอาจจะมาโฟกัสในภาพเล็กแทนนะครับโฟกัสในภาพเล็กแปลว่าอะไรเราจะมองครับมองในในโครงสร้างเล็กตรงนี้ว่าอ่ะโอเคตัวของ โอ พี break high แล้วอาจจะมีการย่อลงมาเนาะแล้วก็เบรกขึ้นไปต่อตอนนี้ติดแนวต้านอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับใครอยากโฟกัสฝั่ง long ตัวนี้ โอ พี น่าสนใจแต่อาจจะรอย่อมาหน่อยอ่ะย่อมาถึงตรงไหนครับเราเห็นแนวรับมาอยู่แล้วนะครับช่วงประมาณ สองจุดห้าแปด ตรงนี้ถ้าย่อมาถึงแล้วมีสัญญาณกลับตัวแท่งเทียนกลับตัวแท่งเทียน engulfing divergence หรืออื่นๆอาจจะมารับซื้อกันตรงนี้แล้ว stop loss ครับต่ำกว่า สองจุดสามห้า น่าสนใจที่จะเล่นฝั่ง long ขึ้นไปเนาะซึ่งเอาจริงๆอ่ะเป้ากลางของผมอยู่ประมาณโอ้ สามจุดหก อ่ะนะมาลองดูกันคุ้มเสี่ยงไหมอ่าขายกาวอีกแล้วนะ <laughs> Bitcoin จะลงอยู่ทั้งทีนะครับ โอ พี มานั่งขายกาวอ่ะไป สามจุดหก ได้ risk reward ประมาณสี่เท่าผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มเสี่ยงนะถ้ามันจะไปจริงนี่คือแผนของตัว โอ พี นั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากให้โฟกัสคือหนึ่งเรามีข่าว จี ดี พี ที่รออยู่ในช่วงเย็นนะใครที่เทรดสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะระวังหรือไม่เทรดทับมือไปก่อนด้านของตัว Bitcoin กับตัว Ethereum เนี่ยก็พูดตรงๆว่ายังยังไม่ค่อยชัดว่าจะเอาอย่างไงแต่ถ้าไปถามเติ้ลเติ้ล bias ว่าสองตัวเนี้ยน่าจะลงนะครับน่าจะลงด้านของตัวโซนะครับด้านของตัว โอ พี ลองหาจังหวะในการเล่นเปิดหน้าลองดูผมมีไอเดียให้คุณแล้ว คุณไม่ต้องเชื่อผมคุณไปเชื่อตัวเอง และถ้าเกิดไม่อยากพลาดนะครับ ตัวของบทวิเคราะห์แผนการดีแบบนี้สมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ลนะครับ จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้เข้ากลุ่ม อ่า เข้ากลุ่มปาร์ตี้หมูกระทะ <laughs> เพราะเราเทรดเพื่อสุขภาพนะครับ ยังไงก็ตามฝากกิจกรรมในส่วนของ Bybit ตรงนี้ด้วยนะ ใครสมัคร Bybit กับเติ้ล ตอนนี้ เจ็ด วันสุดท้ายถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์รับโบนัสเทรด แปดสิบ ดอลลาร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย